สวัสดีครับผมฟาย Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมา ชมควาย งามๆอีกฟาร์มหนึ่งนะครับฟาร์มนี้ก็ยังไม่ได้เปิดราคานะครับแต่ว่า ผ่านมาก็เลยเห็นว่ามีควาย แม่ใหญ่นะสวยๆก็เลยเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 7 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ <coughs> คุณป้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
จ้า
ลุงสวัสดีครับผม ขอรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
โอ้โหนี่เราเหนื่อยอ๋อควายเจ้าของควายเหรอครับจ้าจ้าเขียวของแบ่งจ้าก็น้อยของแบ่ง
ครับครับ ครับ หมู่อะไรนะครับเนี่ย
หมู่สี่ของแบ่ง
บ้านคลองแบ่งเนาะ
จ้า
ตำบล
ตำบลบัวยาง
อ๋อตำบลบ่อยางนะครับ
จ้าจ้า
อำเภอสว่างอารมณ์นะอุทัยธานีนะครับ
อำเภอสว่าง จังหวัดไทยจ้าจ้า
โอ้โหฝูงนี้มีกี่ตัวครับเนี่ยฝูงเนี้ย
16
16 จ้า
มี 16ตัวเนาะ
แบ่งออกจากผมใหญ่นะ
แม่นี้ทำไมใหญ่หนาจังตัวแม่นี้เป็นแม่หลักอยู่นี่ใช่ไหมครับเนี่ย
จ้า
แม่หลัก
แม่หลัก
โอ้โหชื่ออะไรครับแม่เนี่ย
แม่ใหม่
แม่ใหม่
จ้า
มาอยู่นี่นานยัง
ว่าหลายปีแล้ว
4-5 ปีแหละ
โอ้โห
ขนาดโลเขานั่นนะ
มาอยู่ที่นี่ได้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ลูกเขา
2-3 ตัวแล้วนะ
3 4ขายไปขายไป2 แล้วเหลืออีก2
3 4 4 ขายไป2ตัวขายไปตัวที่แล้วลูกเป็นลูกตัวเมียผมขายไป60,000เขาไปขายแสนเนื้อ
โอ้
<laughs> ลูกเจ้าเนี้ย
ลูกแม่ใหม่นี่นะ
ครับ
จ้า
ตอนนี้อยู่ในท้องมีลูกไหมครับ
ไม่มีแล้วเพิ่งคลอดในเดือนก็กว่าออกมาวัน
มันเนี่ยกับลูกเนี่ยลูก
โอ้ตัวนี้ลูก
ที่
แล้วตัวโน้นตัวนั้นตัวโน้นตัวพี่ตัวนี้
ตัวหน้านู่น
อ้าวตัวนั้นคือพี่ตัวนี้คือน้องนะครับ
นี่ก็24 มีนา
โอ้เนี่ยนะ
จ้ะ
โอ้โหออก
เอ้ย 24 มีนาใช่ใช่24
24 มีนา วัน24 มีนาก็ยังไม่ถึงเดือนนะสิ
เดือนก็กว่าแล้วไม่ใช่เดี๋ยวจะพูดผิด24
ฮะ 24 กุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ก็ได้เดือนกว่าๆเนาะ
กุมภา กุมภา เดือนก็กว่ากุมภา
เดือนนี้ก็มีเพิ่งจะเมษานะครับ
จ้ะกุมภา
โอ้โหเดี๋ยวทางนู้นมีเผือกด้วยอ่ะ
เผือก
แล้วแม่นางเนี่ยเป็น
นี่ไอตัวนี้ลูกนี่แม่นางโน่นลูกตัวโน้น
อ๋อเป็นลูกตัวนู้นนะครับ
จ้ะ
ตัวโน้นมันให้ลูกแฝดมาทิ้งนะ
แม่นู้นนะ
ครับ
จ้ะ
ให้ลูกแฝดมาทิ้ง
แล้วนี่ เป็นลูกเขาใช่ไหม
ลูกเขา
ลูกเขา
แล้วพ่อเขาตัวไหนครับแม่นางเนี่ย
ขายไปแล้ว
พ่อขายไปเปลี่ยนเรื่อยพ่อ
อ๋อ
พ่อโอ้พ่อ
อ๋อพ่อคุมฝูงอยู่นี่แล้วแต่ว่าขายไปแล้ว
จ้ะเอาขายไปเท่าไหร่เนาะ70,000 กว่ามั้ง
ขายไปแล้ว ขายไป 70,000 70,000กว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเอาพ่อคุมฝูงทับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จ้ะ
ครับ
อ๋อจะไม่ค่อยทับหลอด
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ครับหลอด
ไม่ค่อย ทับหลอดมีอยู่ที่ผงโน้นมีอยู่2 ตัว
อ๋อนี่อีกฝูงหนึ่งใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ฝู
นี่แยกออกมาเนี่ย
งนู้นมีเยอะไหม
23
23
23ตัวเดี๋ยวจะพาผมไปใช่ไหม
อ๋อ
เข้ารถเข้าไม่ได้ช่วงเนี้ยทางมันยาก
อ๋อรถเข้าได้ฝนตกเลยเนาะ
ต้องให้ทางแห้งก่อน
มันเข้าไปลึกอะมันอยู่ไหนทุ่งนูนอะ
แล้วพ่อฝูงก็เผือกก็ยังอยู่
อ๋อ
พอฝูงก็อยู่นู่น
เดี๋ยวถ้างั้น ทางแห้งแล้วเดี๋ยวผมขอตัวมาขออนุญาตถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะ
ก็ขอให้ฝูงเดียวกันนี่แน่
<laughs> ครับครับครับ
ขายฝูงเดียวก็จะแยกมาไง
ขอให้ผมเดียวกันเนาะ
นี่ตัวนี้นี่แม่แฝดอะลูกแฝดก็ยังอยู่หนูฝั่ง
ครับมันเยอะจัดก็แยกมา
อืมครับครับ
โน้นนู่นตวง
จะขายไปตวงแล้วไม่มีทำ
ไม่ทำ ไปได้ไม่ทำ
แลน
อันนี้ชื
งาม งาม่
ออะไรนะเนี่ย
ไม่งาม
แม่งาม
จ้ะ
เคยให้
อืม
เนี่ย
ลูกแฝดมาที
ให้ลูกแฝดมาครั้งเนี่ย
คือให้ลูกแฝดมาครั้งหนึ่งแล้วลูกแฝดเขาเนี่ยเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
จ้ะ ตัวเมียนู่นน่ะ
เป็นแฝดเมียเลยใช่ไหม
โอ้
ผู้ตัวเมียตัว
อ๋อผู้ตัวเมียตัว
เขาก็ถามซื้อกันใช่ไหมคะ
แต่
แล้วลูกแฝดยังอยู่ไหม
ตัวผู้ขายไปแล้วเหลือแต่ตัวเมีย
อ๋อเหลือแต่ตัวเมียตัวนู้นน่ะนะ
ตัวภาคโน้นตัวนั้นตัวน้องแล้วมี
จ้าจ้า
อ๋อ
นี่เนาะ ลูกเล็กนี้ตัวนี่ตัวเผือกนี้นี่
น้องก็
ตอนนี้เขาให้ลูกเผือกตัวนี้
แล้วเผือกไอ อยู่ฝั่งนู้นคือ
โน่นแม่หนึ่งแม่
เผือกแฝดใช่ไหม
โน้นออกลูกดำตัวโตตัวเผือก
นั่นแหละแม่โน้นก็เลยน่ะลูกเขานั่นแหละจุกเขาเลยนะ
ลูกเขา 3ตัวนู่นน่ะ
โอ้
นี่ก็ลูกแม่แฝดเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ยนะ
ใช่ตัวพี่ตัวนี้พี่ตัวเผือกนี่
อืม
มันปีละตัวละตัวควาย
ให้แต่เลย
ปีละตัวเนาะลูก
เออเนี่ยเลี้ยงมาเพิ่งได้ตัวผู้2ตัวนะแม่ที่ลูกเผือกเนี่ยนะลูกทักลูกดีเดี๋ยวได้ลูกทุกปีอะ
ก็ลูกถี่ดีเนาะ อืม
แลน
แม่นี้ก็
ลูกตัวโน้น
แม่นี้ลูกตัว
ได้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
นี้ลูกเพิ่งได้ตัวเดียวนี่แน่แม่ลูกเขาเนี่ย
อ๋อ
ควายนางควายสาวตกลูกตัวเดียว
อันนี้ก็เพศเมียเนาะ
เพศเมีย
เมีย
เพศเมียโอ้โหลูก
แลน
อ๋อแม่นี้ได้ลูกเผือก
แม่นี้ลูกเผือกนี่เพิ่งออกได้กี่วันนะ
เดี๋ยว7 วัน
7 วัน
ออกมาวันที่28เนี่ย
<laughs> แล้วพ่อเป็นพ่อ
พ่ออยู่คอกโน้น
พ่ออยู่ฝูงนู้น
อ๋อก็ทับสดเหมือนกัน
ทับสด
อ๋อ
ส่วนมากผมจะทับสดขวายมันเยอะ
อืม
ทับนั่นทับไม่ติดแล้วทับใหม่แล้วก็เสียตังค์อีกอ่ะ
วันนี้ปีเนี้ย 13 ปีเนี้ย 13แม่เนี่ยออกอ่ะ
แต่พ่อผมซื้อพ่อดีนะ ผมซื้อพ่อดีๆให้นะ
นี่แม่นี้แม่สุดท้าย
อ๋อ คู่นี้ก็เป็น
ลูก
ตัวเมียทั้งคู่
นี่ ลูกพี่ตัวเผือกนี่ตัวเนี้ยเนี่ย พี่ตัวเผือกนี่
อ๋อตัวนี้เป็นพี่ของตัวเผือกเป็นลูกของแม่นี้
ครับ ครับ
แม่นี้ชื่ออะไรนะ
แม่กำไร
กำไร
แม่กำไรเนาะอันนี้เป็นลูกสาวแม่กำไร
ครับ ให้ลูกดีแม่เนี้ยผมขายไปอย่างว่ารุ่นนั้นขายไป3 ตัวขายไปตัวละ60,000ก็ไปขายแสนนึงตัวละแสนพอ
อ๋อ
มันให้ลูกดี
<laughs> อืม
แต่แม่มันไม่ทำแม่นี้จากลูกสาว
อันนี้ก็จะเป็นแม่เผือก
แม่เผือก
รุ่นนี้ให้ลูกดำพ่อเผือกให้ลูกดำ
อ๋ออันนี้คือพ่อเขาเป็นเผือก
เผือกพ่ออยู่ฝูงนี้
พ่อเผือกมาทับแม่เผือกให้ลูกออกมาเป็นลูกดำนะครับ
ดำ
ติดหมูติดยาแล้วมั้งหมอเขาบอกว่าติดหมูติดยา
ติดตาติดยาย ติดยายยายก็ดำ
<laughs> เออเราเก่าออกมา
ครับ แต่รุ่นแม่ผมขายไปแล้วอ่ะ ชุดแม่มันนะ ส่วนมากควายผมจะเป็นควาย ลูกสองลูกสาม ชุดใหญ่ๆผมขายถ่ายออกเกือบหมดแล้วมันเยอะ
กี่ตัวนะครับลงตรงนี้
ถุงเนี้ย
ฝูงเนี้ย
16 ตัว
16ตัวนะครับ
จ้ะเนี่ยตัวนี้เขาออกได้7 วัน ตัวกินนมเนี่ย
<laughs> เป็นตัวผู้เนาะ
โอ้จ้าโอ้ยเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวเมียตัวผู้ไปดู
โอ้โห ขายาวดีจังเลย
ใหญ่
แต่พ่อก็สวยดีเหมือนกัน
แดง ก็สวย
แลน ไม่ถามมันนี่ยังดีนะเนี่ยธรรมดาจะเห็นควายแล้วไม่ค่อยคนเข้ามาไง
ควายเราไม่เคยได้คุกคีอยู่กับมันนะคือว่าปล่อยแล้วทิ้งปล่อยแล้วทิ้งนะ
แต่ว่ามันก็
แต่ไม่มีทำคน
ครับ
เหมือนมีตัวเนี้ยเนี่ยทำท่าเป็นเพ่นเหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ยนะ
ไม่
<laughs>
แต่ก็ไม่เป็นไรแ
เป็นไร
ครับ
ต่เราเข้าใกล้ถ้าเราดุมันอ้าปากบ่เนี่ย
เออ
น่ะลูกเขาน่ะลูกตัวแรก
อันนี้ชื่อแม่อะไรนะ
ไม่ฝ้าย
แม่ฝ้ายนะครับ แม่ฝ้ายนี่เป็นแม่เผือกที่ให้ลูกเป็นลูกดำ
ไม่ฝ้าย อย่าแต่ตัวพี่อะตัวพี่อะตัวเผือกแต่เป็นผู้
แต่ตัวแรกเขา
แต่นางๆเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับนางๆอย่างนั้นนะ
ก็ขวบกว่า
ประมาณขวบกว่าๆเนาะ
ขวบพอดีเนี่ยขวบเดือน
ครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ทางโน้นก็สวย แม่นี้ชื่ออะไรนะผมลืมละ
ไม่งาม
ไม่
แม่งามเนี่ยให้ลูกเผือก ให้ลูกแฝดนะครับ
แต่ตัวกำลังเล็กนี่เป็นตัวเผือกตัวเมีย
อันนี้คือเผือกตัวเมียนะครับออกได้กี่เดือนแล้วครับ
แต่เขาให้ตัวเมียเกือบทั้งนั้นน่ะนะสองตัวนั่นก็ใช่นะ
อ๋อ ลูกเขานะ
ครับลูกเขาเลยนะ แล้วก็อีกตัว
นั่นก็ออกกุมภาน่ะ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเผือกเนี่ย
อีกตัวก็ตัวเมีย โน่นน่ะตัวฟากโน่นน่ะที่ว่านางเล็กๆนั่นน่ะ
โอ้โหต่อกันเลยใช่ไหมตัวเมียต่อ
ติด
ปี
กันเลยนะ
กันหมดละปีละตัวละตัวของผมอะ
ต่อปีมีลูกทุกปี
อ๋อแสดงว่าเราของแม่งามเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ลูกเป็นตัวเมียซะเยอะ
ใช่ใช่
ตัวเมีย ตัวเมีย
พ่อตอนนั้นใคร
ลูกเขายังอยู่ฝูงนู้นอีกนะเนี่ย
อ๋อ สูงก็
นั่นก็2 ขวบนะ
ส่วนสูงก็140ได้อยู่แล้วตัวนี้
ได้ขายตัวนี้
ได้กว่าใช่ไหม
มันเขาให้ราคามานานแล้วตัวเนี้ยนะแต่ผมไม่ปล่อย
จะไม่กล้า ไม่ขายไง
เนี่ยลูกเขาทั้งนั้นเลยเนี่ยจุกเนี่ย
เออนะ
ได้เผือกมีตัวนึงนะ
แล้วก็ นี่อีกตัวแล้วก็อยู่คอกนู้นอีก
แม่งามเนี่ยนะแล้วก็นับหนึ่งตรงนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
หนึ่งและสองตรงไหน
นั่นแหละตัวนี้
สองตัวนี้
ที่ตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สาม
อ๋อตัวนี้ อันนี้ที่สาม
ครับตัวนู้นตัวที่สี่
และนั่นที่สี่แสดงว่ามีลูกสี่ตัวแล้วเนี่ย
ไม่สี่แล้วอยู่นู่นอีกแล้วผมขายไปอีกสองสามแต่ต้องนับสองเพราะว่ามันเป็นแฝดแก้ไอ้
อยู่ที่ฝูงด้วยตัวนึง
โอ้โห
นั่นเป็นตัวผู้
แม่งามนี่นะ
ครับ
ประมาณห้าหกตัวแล้วสิเนี่ยลูกเนี่ย
ก็ติดมาตัวแล้วก็ขายไป 2 ตัว
1 2 3 4 5
โอ้โห
แล้วก็อยู่โน่นอีกแม่อีกตัวนึง
6
ทีมากเลยเนาะแต่ดูสภาพแล้วเนี่ยเขา
ได้ปี เลี้ยงมา 5 ปีเนี่ย
สภาพเขายังสาวอยู่เลยเหมือนไม่ใช่ว่าจะลูกห้าหกตัว
เขาก็ถามซื้อไปเรื่อยเลยเปิดมัน
แล้วก็ให้ลูกถี่แล้วก็เป็นตัวเมียซะเยอะ
ตัวเมียหมดเลยนะนั่นแถวนั้นนะใช่เลยนะสองตัวติดกันนะ
<laughs>
อยู่โน่นเป็นเผือก
อืม
แต่เขาก็มีลูกสองตัวแล้วลูกเขา
ครับ
ที่ตัวโน้ต
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมาชมเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ
ไม่เปิดจ้ะ
ยังไม่ได้เปิดราคา และ ขออนุญาต มีเบอร์โทรไหมครับ
อ๋อ
เผื่อท่านผู้ชมได้โทรมาพูดมาคุยด้วยเนาะ
โอ้โหจะให้หรือเดี๋ยวก็รับไม่หวั่นไหวแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็เบอร์ก็ใช้อยู่เบอร์นั้นเนี่ยที่ให้ไปนะ
อืม
เหมือนนั้น
ผม
ศูนย์เอาเบอร์ตัวน้อยดีกว่า
ผมลืมละ
เอา0862078426
ครับ
แต่ไม่เปิดนะจ๊ะ
ไม่เปิดนะคุณป้าชื่อ
จ้า ป้าเขียว
คุณป้าเขียวนะครับ
จ้า
คุณป้าเขียวยังไม่เปิดราคานะครับ แต่ว่า
จ้าไม่เปิดจ้า
พาท่านผู้ชมมาชมดู เพราะว่า คุณป้าเขียว มีอีกฝูงหนึ่งตั้ง20 กว่าตัวนะครับ
จ้า
เดี๋ยววันนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ถนนก็จะเปียกแฉะก็เลยเข้าไปไม่ถึง
ฝูงเนี้ย39ชุดมันเนี่ย ชุดเขาเนี่ย39ตัว39ขายไป4เหลือ39มัน40กว่า
แมน เนี่ยแม่ลูกเขาเนี่ย3ตัวเนี่ย3 4เนี่ยลูกหลานเขา
เดี๋ยวพาไปชมแม่ใหม่
จ้า ใช่นี่ลูก
นี่คือแม่ใหม่แม่เก่าแม่หลักอยู่ตรงนี้
เนี่ย
หลักอยู่นู่นตวงมานี่ตวง
อยู่นู่นตัวฝูงนู้นน่ะ ลูกเพิ่งออกได้เดือนก็กว่าวันที่24เต็มเดือนน่ะเดือนก็กว่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาชม ความงามไม่เฉยนะครับฝ่ายชาแนลชัยมงคลครับ สวัสดีครับ